สิบสี่ ข้อบังคับกหว่าด้วยการลงทัณฑ์ทหารขาดหนีราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ข้าราชการทหารไม่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับนี้โดนหลอกทุกปี ห้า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  หนึ่ง ทหารหมายถึงทหารกองประจำการตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร สอง ทัณฑ์หมายถึงทัณฑ์ตามกฎหมายว่าด้วยวินัยทหาร สาม ในเวลาไม่ปกติหมายถึงในเวลาที่มีการรบสถานะสงครามหรือประกาศกฎอัยการศึก สี่ ในเวลาปกติหมายถึงเวลาอื่นที่มิได้มีการรบสถานะสงครามหรือประกาศกฎอัยการศึก ห้า ขาดราชการหมายถึง ขาดไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหน้าราชศัตรู ขาดไม่ถึง สาม วันในเวลาไม่ปกติ ขาดโดยมิได้รับอนุญาตหรือพ้นกำหนดอนุญาตลาในเวลาปกติยังไม่ถึง สิบห้า วัน ขาดราชการแล้วกลับเองในเวลาปกติ ครั้งที่หนึ่งทำทัณฑกรรมไม่เกิน สาม วัน สั่งได้ สาม วันวันละไม่เกิน หก ชั่วโมง ครั้งที่สองขังกึ่งหนึ่งของจำนวนวันที่ขาด ขาด สิบ วันขัง ห้า วัน ครั้งที่สามครั้งแต่แต่ไปขังเท่าจำนวนวันที่ขาด ขาด สิบ วันขัง สิบ วัน ขาดราชการในเวลาไม่ปกติ ครั้งที่หนึ่งขังเท่าจำนวนวันที่ขาด ขาด สิบ วันขัง สิบ วัน ครั้งที่สองขังสองเท่าของวันที่ขาด ขาด สิบ วัน x สอง ยี่สิบ วัน วันขัง ครั้งที่สามพิจารณาลงทัณฑ์ขังแต่ต้องไม่น้อยกว่าครั้งที่สอง หก หนีราชการหมายถึง ขาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหน้าราชศัตรู ขาด สาม วันในเวลาไม่ปกติ ขาดโดยมิได้รับอนุญาตหรือพ้นกำหนดอนุญาตลาในเวลาปกติ สิบห้า วัน ขาดโดยเจตนาหลีกเลี่ยงจากราชการตามคำสั่งเคลื่อนกำลังหรือคำสั่งระดมพล หนีราชการแล้วกลับเองในเวลาปกติ ครั้งที่หนึ่งจำขังหนึ่งในสี่ของวันที่หนี หนี สามสิบ วันหารสี่ เจ็ด วันจำขัง ครั้งที่สองจำขังกึ่งหนึ่งของวันที่หนี หนี สามสิบ วันหารสอง สิบห้า วันจำขัง ครั้งที่สามครั้งต่อต่อไปจำขังเท่าจำนวนวันที่หนี หนี สามสิบ วันจำขัง สามสิบ วัน หนีราชการ ในเวลาไม่ปกติ ครั้งที่หนึ่งไม่เกิน สามสิบ วันกลับเองให้จำขังเท่าวันที่หนถูกจับส่งจำขังสองเท่าของวันที่หนี ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งเกิน สามสิบ วันหรือหนีครั้งที่สองให้ส่งตัวฟ้องศาลยกเว้นแต่มีเหตุอันควรได้รับความปราณีเป็นกรณีพิเศษให้พบชาลงทัณฑ์ตามสมควรแต่ต้องไม่น้อยกว่าครั้งแรก ครั้งที่สามครั้งต่อต่อไปส่งฟ้องศาล เจ็ด หนีราชการโดยเจตนาหลีกเลี่ยงจากราชการตามคำสั่งให้เคลื่อนกำลังทหารทางบกเรืออากาศฟ้องศาล แปด ลงทัณฑ์ได้แต่ละครั้งต้องไม่เกินอัตรากำหนดทัณฑ์สูงสุดตามกฎหมายว่าด้วยวินัยทหาร เก้า การนับครั้งขาดหนีราชการและคำนวณวันลงทัณฑ์ให้ถือเกณฑ์ดังนี้ หนีราชการให้นับครั้งเฉพาะในการหนีราชการ ขาดราชการไม่รวม ขาดราชการให้นับครั้งที่หนีมารวมกับครั้งที่ขาดด้วย ขาด ห้า วันหนี ห้า วัน นับเป็นขาดราชการ สิบ วัน ขาดราชการไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเวลาปกติไม่นับเป็นครั้งและไม่ต้องรับทัณฑ์ การคำนวณวันลงทัณฑ์ถ้ามีเศษของวันให้ตัดออก สิบ ขาดหรือหนีราชการแล้วถูกจับตัวส่งให้ลงทัณฑ์เป็นสองเท่าในเวลาปกติ สิบเอ็ด ทหารซึ่งหนีราชการที่ต้องส่งฟ้องศาล คำนวณวันรับทัณฑ์จำขังเกินหกเดือนเกินอำนาจรัฐมนตรีว่าการกห หนีราชการไปแล้วไปทำความผิดอาญาร่วมด้วยส่งตัวให้ศาลพลเรือน สิบสอง ทหารซึ่งหนีราชการจนคดีขาดอายุความสำหรับความผิดฐานขาดหนีให้ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทสอง หรือ พ้นราชการทหารประเภทสองตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารแล้วแต่กรณีไม่ต้องสั่งลงทัณฑ์ สิบสาม รับราชการในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารถ้าขาดหรือหนีราชการให้ลงทัณฑ์เช่นเดียวกันแต่ไม่เกินสาม เดือน สิบสี่ ประกาศวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกห.